รวยไหมคะ รวยไหม
กินเงินเก่า
ถ้าเอาเงินเก่า เอาเงินเก็บมา ก็ถ้าถ้ามีเยอะก็รวยอ่ะนะใช่ไหมเงินเก็บอ่ะ
อืม อืม นี่ไงเขาไม่เอาแฟนเก่า
ไม่เอาแฟนเก่านั่นน่ะดิเอาเงิน
ถ้าเจ้าอยากได้เงินเจ้าต้องบำเพ็ญเพียร
สัมปจิชามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวา อ่ามีอีกคนเหรอ
หนูนา
หนูนาถามอีกแล้วค่ะ
ถามหวยมันทั้งวันอ่ะไม่ถูกอ่ะ ไม่ได้
อันนี้อันนี้ไม่ถูกนะ
มันได้จากงานอย่างเดียวหนูนาเอ้ย
หนูนาทำงานไหมคะถามหน่อยอยากรู้
นะ เขาคงไม่ทำงานอะไรมั้งอืมคงจะเล่นอย่างเดียวแล้วมั้ง นะ
อยากรู้เหมือนกันหนูนาบอกอาจารย์หน่อยหนูนาทำงานหรือเปล่า
ไปเปิด ไปอยู่กับบ่อนแล้วสบายเลยแบบเนี้ยนะพง สุขภาพครับเดี๋ยวดูให้
สบายเหรอไปแนะนำเขาทำไม
ก็สบายเลยส่วนใหญ่ก็ไปคุมชิปอะนะบพงสุขภาพเจ้ายังแข็งแรงยังมีเมตตามหานิยมอยู่นะ เชื่ออะไร ฮะ
ถามได้นะคะใครเข้ามาแล้วถามนะ
อ๋อผัวเลี้ยงโอ้ดีดีดีผัวเจ้าเลี้ยง ผัว
ดีจังเลยอ่ะ
เนี่ยเขาบอกผัวเลี้ยงเออผัวเจ้า
ท็อปเลี้ยงท็อปเลี้ยงโอ้บางเดียวจะได้เล่นอย่างนี้มั่ง
อย่าเลยมีหมดมีแต่หมดตัวเล่น เพื่อนผมอะเรียบร้อยหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้ตั้งหลายแสน
พูดถึงถ้าผัวเลี้ยงอะถ้ามีผัวเลี้ยงนะโอ้จะเอาเงินมาเก็บไว้
นะ
เอาเงินมาเก็บให้เยอะๆเพราะ เพราะเราได้จากเขาใช่ไหมเราก็
ไปซื้อ
เก็บให้เขา
ไปซื้อหุ้นสลากดีกว่าซื้อสลากออมสินดีกว่า
เก็บให้เขาเวลาเขาต้องการใช้เงินด่วนเนี่ยเราก็จะได้มีเงินให้เขายืม
ดิจิตอลวอลเล็ตไงตอนนี้เขาทุ่มทุนสร้างกันหมดเลยนะ
อะไรอ่ะ
แก แกเบื่อค่ะเออแกเบื่อเออนะ กบ พี่เอ๊ะ
พี่เอสสี่สิบเจ็ดคิดยังไงกับหนูบ้างคะ
แชร์ยัง
ดูดิดูดิ
กุหลาบอ๋อกุหลาบหนึ่งอันละมาเดี๋ยวดูให้ สี่สิบเจ็ดเขาไม่ไม่ค่อยแสดงอะไรออกเลยไม่แสดงอะไรออกเลยเฉยชาไปหมด
ถามว่าอะไร คิดยังไง คิดอ่ะ คิดเท่ายังไงก็ไม่รู้หรอก
เฉยเลย
เพราะเขาเฉยมากเลยอ่ะ
เฉยมาก
คือจะบอกว่าอะไรรู้ว่าหรือถึงถึงเขาจะรักเราหรือไม่รักเรานะ
เขาไม่พูด
เขาจะไม่แสดงออกอะไรเลยว่าเขาสวีทหวานโรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เจ้าทั้งหลาย กดแชร์ออกไปแซ่อืม
เป็นคนเย็นชานะคะ
คนละเก้าพันเก้าร้อย
คิงถือดาบนี่เป็นคนเย็นชานะคะ
เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น <coughs> ขอบคุณสำหรับกุหลาบ
กุหลาบ ของโอมีไหม
นะ
ของโอมีแต่เข้ามาแล้วออกไป ถามได้นะคะ ถามได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดเขาเรียกอะไร
มีโอกาสจะได้มาอยู่ด้วยกันไหม
กดเคาะใจ
ขอบคุณ สำหรับหัวใจส้ม
มีโอกาสจะได้มาอยู่ด้วยกันไหมคะ
ต้องคุยกันก่อนไพ่ว่าต้องคุยกันก่อน